ไม่ใช่แค่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้ก็มีทั้งการเลือกตั้งที่เป็นเรื่องของนายกเมืองพัทยาและสมาชิกท้องถิ่นของทั้งสองแห่งด้วย วันนี้ชวนคุณธีวัฒน์ชูรัตน์มาพูดคุยขยายความประเด็นนี้เมื่อวานนี้
ครับ
จัดรายการ Active Talk มีนักวิชาการมาพูดคุยด้วยเขาวิเคราะห์ยังไงคะการเลือกตั้งรอบนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่า
คือต้องบอกว่าภาพการเมืองท้องถิ่นทั้งสองแห่งเนี่ยน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับคุณบุษรินทร์เนื่องจากว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงและในขณะเดียวกันพัทยานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สร้างรายได้มหาศาลนะครับจึงทำให้เห็นว่าทั้งสองพื้นที่นี้สำคัญไม่แพ้กันและวันนี้เนี่ยที่เราจะคุยกันคุณบุษรินทร์เนื่องจากคุณบุษรินทร์ให้เวลาผมน้อยวันนี้เราคุยได้แค่เวลาเดียว
ไม่เป็นไรดิฉันให้เต็มที่
<laughs> ได้แค่เรื่องเดียวโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับการเมืองระดับชาติครับ
ค่ะก็หลายคนมีการตั้งคำถามว่าอย่างรัฐบาลในเวลานี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งตัวแทนผู้สมัครเลยอย่างคุณสกลทีเองเนี่ยก็ปรากฏว่าลงในนามอิสระไม่ได้ลงในนามของพรรคพลังประชารัฐด้วยหลายคนบอกนี่เป็นการยื้อเวลาไหมไม่เคาะกันสักทีว่าจะเลือกวันไหนต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเปล่าคะ
ครับ ครับจะเกี่ยวหรือไม่แต่แน่ๆตอนนี้เนี่ยเขายอมให้เราเลือกตั้งแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่สิ่งสำคัญก็คือการวิเคราะห์สถาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับเมื่อวานนี้ผมพูดคุยกับนักวิชาการมองประเด็นความเชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาตินะครับค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่เลือกผู้ว่ากทมพร้อมไปกับสกพร้อมกันและเรื่องนี้คะแนนความนิยมของคนกรุงเทพที่มีต่อพรรคการเมืองหรือนักการเมืองระดับชาติก็จะถูกแสดงผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยลองไปฟังนักวิชาการกันครับ
เทพมันยังทำหน้าที่สำคัญคือมันจะทำให้เกิดการจัดแถวหัวคะแนน ในการเลือกตั้งระดับชาติซึ่งยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่เกินปีหน้าอยู่ดี ผมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องมีแล้วเพราะถ้าไม่มีเนี่ยเขาจัดหัวคะแนนในการเลือกตั้งระดับชาติไม่ได้แล้วที่สำคัญก็คือว่าระบบการเลือกตั้งมันก็กำลังเปลี่ยน นี่ดีนะเนี่ยว่าเปลี่ยนเป็น2ใบ ถ้ายังใช้ระบบใบเดียวถ้ายังใช้ระบบใบเดียวแบบเดิมนะโอ้โหผมว่า บี้กันเละเทะมากเพราะทุกคะแนนมันนับถูกไหมฮะผู้ว่านะมันส่วนหนึ่งแต่เลือกตั้งสก แล้วสกจะทำยังไงให้ชนะแล้วจะตรวจแถวคะแนนในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะอันเนี้ยมันก็สำคัญมาก
มีคำหนึ่งที่อาจารย์พิชใช้เมื่อวานนะครับบอกว่ารัฐบาลตอนนี้ก็คือต้องพร้อมที่จะไม่พร้อมกับการเลือกตั้งกทมอันนี้ทิ้งไว้เป็นคำถามสำคัญให้กับคุณผู้ชมต่อไปแต่ในประเด็นพื้นที่ถัดไปก็คือเมืองพัทยานะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนทั้งภาคบริการภาคการท่องเที่ยวมากมายจึงเป็นพื้นที่สำคัญครับที่ฝ่ายการเมืองก็ต้องยึดมั่นตรงนี้เอาไว้ด้วยแต่ในปัจจุบันนี้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับโดยนักวิชาการมองว่าโครงสร้างอำนาจของพัทยาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาครับ
เมืองชลบุรีที่เรารู้ว่ามันมีการนะครับ การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างครั้งสำคัญ นะครับจากการเมืองที่เคยกระจุกนะครับตัวของอำนาจอยู่ในตระกูลคุณปลื้มนะครับมาหลายทศวรรษ แต่การเลือกตั้งสสที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เกิดนะครับการเกิดกลุ่มพลังอำนาจใหม่ๆขึ้นมาเป็นพื้นที่สำคัญก็คือมันมีความหลากหลายของประชากร นะครับและความหลากหลายของประชากรเนี่ยมันทำให้เกิดนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาคิดว่ามันเลยทำให้บรรยากาศการเมืองในพัทยาเนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่ค่อนข้างมากก็คือต่างฝ่ายต่างเห็นโอกาส
คุณผู้ชมสนใจอยากติดตามประเด็นนี้แบบเต็มๆนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook และก็ YouTube ของ The Active ไปดูย้อนหลังกันได้และเมื่อสักครู่ก็เป็นบทวิเคราะห์ในประเด็นที่เกี่ยวกับการเมืองระดับชาติแต่สิ่งที่สำคัญที่อาจารย์ทิ้งไว้ทั้งสองท่านทั้งสองพื้นที่เลยก็คือโครงสร้างการบริหารจะมีทั้งตัวของผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็กลไกอย่างสมาชิกสภาท้องถิ่นที่จะทำงานเขาเรียกว่าถ่วงดุลอำนาจกันด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ คือนอกจากเรื่องที่เราฝันอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการเมืองท้องถิ่นในระบบอุปถัมภ์ต่างๆแล้วเนี่ยโครงสร้างการเมืองท้องถิ่นอย่างที่รู้กันก็คือว่า
ครับ
มีฝ่ายบริหารแล้วก็มีการคานอำนาจกันของฝ่ายนิติบัญญัติด้วยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหมคะคุณดิวัฒน์
ก็จะไม่ค่อยเป็นแบบนั้นเพราะการเลือกตั้งเขาจะลงเป็นแพ็กเกจครับคือถ้าส่งผู้ว่ากทมด้วยจะส่งสกด้วยแต่ในครั้งนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะผู้สมัครบางคนคุณบุษรินตามข่าวจะเห็นว่าก็ไม่ได้ส่งสกเหมือนกัน
อือฮึ อืม
อันนี้เนี่ยน่าจับตาว่าการบริหารให้ตอบสนองทั้งนโยบายที่หาเสียงเอาไว้และก็การถ่วงดุลอำนาจกันในสภาจะเป็นไปได้อย่างไร
ถ้ามีความฝันว่าเราอยากเห็นการเมืองท้องถิ่นที่เปลี่ยนไปเนี่ยจากที่คุณธีวัฒน์ติดตามประเด็นนี้มาเนี่ยพอจะเปลี่ยนได้จริงไหมรอบนี้ดูแล้ว
นะครับ คิดว่ามีความเป็นไปได้เพราะนโยบายน่าสนใจและการตื่นตัวของประชาชนก็มีผลสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เลยชวนคุณผู้ชมมาดูแบบนี้ครับว่าถ้าผู้ว่าหรือนายกพัทยาคนใดที่สามารถบริหารงานในโครงสร้างที่มีข้อจำกัดแบบนี้แล้วสร้างนโยบายออกมาได้ด้วยก็ถือว่าไม่ธรรมดาและเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นถ้าเรามองผ่านนโยบายการหาเสียงของผู้ว่ากทมและจะมีสิ่งที่เรียกว่าแผนพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับจะพบว่าแม้ผู้ว่ากทมบางคนไม่ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแผนพัฒนากรุงเทพมหานครก็ต้องบริหารงานตามแผนเดิมที่มีอยู่ก่อนแล้วด้วยแต่ก็ยังไปสามารถเชื่อมโยงกับนโยบายเข้ากับแผนพัฒนากทมจนสร้างออกมาเป็นผลงานตามที่เคยหาเสียงเอาไว้ได้ครับเลยอยากชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปดูผลงานของอดีตผู้ว่านะครับจะมีทั้งสิ้น7ท่านที่ยกมาซึ่งมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับท่านแรกคุณธรรมนูญเทียนเงินจะเป็นผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งคนแรกผลงานที่สำคัญอย่างเช่นแนวคิดในการสร้างสวนสาธารณะจตุจักรนะครับแต่ก็จะมาแล้วเสร็จในสมัยถัดมาของคุณชลอธรรมศิริ
ค่ะค่ะ
ท่านต่อมาครับพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่ากทม2สมัยผลงานที่เกิดขึ้นในยุคนี้ที่น่าสนใจก็คือแนวคิดที่จะทำรถไฟลอยฟ้าเพื่อแก้ปัญหารถติดหรือเรียกง่ายๆคือแนวคิดที่จะมีรถไฟฟ้านั่นเอง และการนำเรือมาใช้โดยสารในคลองแสนแสบแม้ว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในแผนพัฒนาแต่ก็เกิดขึ้นในยุคของพลตรีจำลอง ถัดมาครับสมัยของคุณพิจิตรรัตนกุลเป็นผู้ว่ากทมผลงานที่เรายังเห็นก็คือรถตู้มวลชนนะครับที่เป็นไปตามแผนถึงระบบขนส่งเชื่อมโยงระหว่างเมืองและก็มีแนวคิดในการสร้างหอศิลปะวัฒนธรรม ของคุณกฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยาก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนภูเขาขยะให้มาเป็นสวนสาธารณะ ถัดมาถ้าเป็นสมัยของคุณสมัครสุนทรเวชนะครับที่เราจำกันได้ก็คือการตั้งศูนย์เอราวัณมีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยนะครับในช่วงโควิด -19 และที่สำคัญคือแฟลตข้าวโพดถ้าใครในยุคนั้นก็คงจะจำกันได้ว่าให้ความช่วยเหลือชุมชนที่ถูกรื้อย้าย ถัดมาคือผลงานของคุณอภิรักษ์โกษโยธินนะครับการเพิ่มจำนวนพื้นที่สีเขียวภายใต้โครงการ10สวนสวย10คลองใส10ถนนสะอาดแล้วก็ยังมีผลงานโครงการจราจรอัจฉริยะต่างๆที่ไปสอดคล้องกับเป้าหมายของแผนที่มุ่งพัฒนาระบบสารสนเทศด้านการจราจรและขนส่งให้สมบูรณ์แบบด้วยสุดท้ายในช่วงของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ดำรงตำแหน่งและระบุว่ากรุงเทพก็จะต้องมีความปลอดภัยทางอาชญากรรมอยู่ในอันดับที่ 5 อันดับแรกของเอเชียก็เลยมีการติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มมากขึ้นมีเป้าหมายมหานครสีเขียวที่เริ่มในยุคนั้นเพิ่มพื้นที่สีเขียวไป40% ของพื้นที่คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบางสมัยก็สำเร็จบางสมัยก็ไม่สำเร็จไปผูกโยงอยู่กับแผนพัฒนากทมด้วยและอีกนัยยะหนึ่งก็ต้องคาดหวังต่อความคาดหวังที่ประชาชนมีให้ด้วยนะครับเรามาวิเคราะห์ปัจจัยความสำเร็จกันหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนนั้นอย่างที่บอกไปทำได้แต่บางเรื่องยังคงมีข้อจำกัดครับที่ผู้ว่ากทมไม่สามารถคิดและตัดสินใจได้ด้วยตนเองมีอำนาจที่ทับซ้อนอยู่เหนือการตัดสินใจของผู้ว่ากทมเนื่องจากถูกรวมศูนย์เอาไว้ที่รัฐบาลและส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องทำให้กรุงเทพนั้นไม่สามารถบริหารจัดการเมืองได้อย่างอิสระตามที่คาดเอาไว้นะครับ ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจนเลยก็ต้องไปดูที่โครงการใหญ่ๆนะครับอย่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าโครงการต่างๆที่กรุงเทพมหานครนั้นไม่สามารถดำเนินการได้เพียงลำพังครับคนกรุงเทพก็ต้องรอนานนับ10 ปีกว่ารถไฟฟ้าสายแรกจะใช้ได้จริงเพราะต้องอาศัยงบประมาณจากส่วนกลางต้องได้รับการอนุมัติจากครม.จนถึงปัจจุบันการก่อสร้างหรือการเก็บค่าบริการหรือการต่อขยายสัมปทานก็ยังอยู่ในอำนาจของครม.ด้วย ปัญหาต่อมาครับที่จะชี้ให้เห็นคือเรื่องของเจ้าภาพที่มีหลายเจ้าตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมแหละครับ ขึ้นอยู่กับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นกรมชลประทานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกรุงเทพแม้จะต้องดูแลคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนแต่บทบาทในแง่ของการแก้ปัญหาน้ำท่วมก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ ทั้งหมดที่เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนั้นเพื่อที่จะได้เห็นภาพนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นโยบายของผู้สมัครเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับแต่ยังคงต้องให้ความสำคัญกับโครงสร้างและก็การบริหารงานในกรุงเทพด้วยอย่าลืมว่าเลือกผู้ว่าแล้วต้องเลือกสก.ที่เป็นตัวแทนของเราทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าด้วยนะครับ
ค่ะพอเห็นคุณธีวัฒน์เปิดข้อมูลแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าการมีฐานข้อมูลนะไม่เห็นเลยนะคะว่าที่ผ่านมานโยบายของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีอะไรบ้างคนใหม่มีไอเดียซ้ำไหมหรือมีไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาแก้ปัญหาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมการมีข้อมูลเนี่ยสำคัญนอกจากที่เรามีคอลัมน์ในรายการบ่ายโมงตรงประเด็นทุกวันแล้วนะคะยังมีพลิกปมข่าวด้วยนะคะคุณธีวัฒน์ก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับผู้ว่ากรุงเทพมหานครและมีแพลตฟอร์มอื่นด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับพลิกปมข่าวเราจะเล่าผ่านปัญหานะครับมีปัญหาอะไรบ้างในกรุงเทพเพื่อให้เป็นโจทย์ท้าทายของผู้ว่าแต่ในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆครับท่านสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทั้งติดตามข้อมูลและจุดประเด็นที่สำคัญได้ผ่านทุกแพลตฟอร์มของ
ค่ะ
The Active และ Thai PBS เพื่อที่จะจุดประเด็นปลุกเมืองใหญ่แล้วก็เปลี่ยนกรุงเทพไปพร้อมๆกันที่สำคัญเรามีสโลแกนว่าให้เปลี่ยน voter ก็คือผู้ลงคะแนนเสียง
ไม่เลือกอย่างเดียวแล้ว
ให้เป็น Active Citizen ด้วยเห็นปัญหาที่อยู่รอบตัวเป็นปัญหาของตัวเองนั่นเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากเป็น Active Citizen ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะร่วม
ครับ
มีส่วนร่วมออกแบบเมืองไปกับพวกเราด้วยช่วงนี้ขอบคุณคุณธีวัฒน์นะคะ
ขอบคุณครับ